คุณยายกำลังทำอะไรอยู่คะ
ว่ายน้ำอยู่ค่ะ
นี่นะคะนางเงือก นางเงือกแบบ สองพันห้าร้อย นะคะ เว้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย นางเงือก ทำไมนางเงือกมีผมสีนี้อ่ะ
เกเก เฮ้มัน ให้มันนั่ง
นางเงือกอายุพันปี
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย นางเงือกร้อยปีอันนี้คือนางเงือกร้อยปีนะคะทุกคน
พันปี
ดูสิ ร้อยไม่ร้อยดูเท้านะคะ เล็บก็ไม่มีสีด้วยว่าอันนี้นางเงือกก็จะแบบโบราณโบราณหน่อยนะคะเพราะอันเนี้ยเป็นนางเงือกในตำนานค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ร้ายอะไรนะคะ ดูจากสีผมเขาก็เหมือนแม่มดหนูนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่แม่มดนะคะ
เจ็บ
เขาเป็นเจ้าหญิงเป็นมิตรมากเลยนะคะ
ตรงไหนอีกแล้ว
นางเงือกค่ะคะเขาคอยช่วยเหลือคนค่ะปะ ไปกันไปกันตอนนี้นางเงือกแก่ชราเราก็ต้องช่วยนางเงือกนะคะนางโมยาคุณยายเดินไม่ได้ ขอลาไปแค่นี้ค่ะ